Thirty seconds to the minion They can play this at your feet. My what? Kid.

เฮ้ยลืมโทษกรรมเนี่ยเพิ่งมาชีบเราตอนนี้ จะเข้าเว็บก็ที่บัฟเฟอร์นะครับเพื่อจะได้ไม่ให้อความเขเอกกเอห้ใคร็บบนีแต่เา

Oh, I'm gonna want that back. You're looking a little green. Rust is <laughs> like a mortal. Plenty more where that came from.

Oh, oh. Eh, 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 you Watch know? oh, yes, yes. <coughs> us ป่าแม่งมันมาเลย ได้เล่นแชมเปิ้นเป็นเอดีแทน Oh, ho, ho, ho. All okay. right. Here's something that won't walk off. <laughs> Stand still. My eyes are on the side of my head. แล้วแอบสัใจเล็กน้อยถ้าบูบักเลยแปลกเล็บบักตายแล้วครับตั้งวันนี้องเวทมาช้ามาก ไปครับแต่เต่าเหรเอาและหนูกที่มเลสนะน้องกิ่เลสนะน้องกิ่เลสนะน้องที่เลสนะน้องอนไรไม่เข็ด ตายด้วยพิษโอ้หเบิร์นป้อมเลยเหรอวะขึ้นเล็กลงบ่อเพื่อนลงบ่อ Who let all these plants survive? <laughs> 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 the I can't even taste the air up here. เอาขางตามแม่เนี่ยตับไปหมดเลย แบบเลเซอร์โอีโเจ็บเจอบเจ็บเท่าไหร่เนี่ยนะเาไม่ดูแน่ 方 <laughs>

Yeah. <laughs> โอ้มายกอดอ่ะเขาไปด้วยยังไม่ตายเลยนี่ว่าเออน่าจะยินยาครับเลยน่าจะตาย

โอ้ไม่ก็ดับเบิลคิวเดอดคำโค้ดคอนโดเดืโอ้โห want the booty, back up the booty. I need the booty, I like the booty. Oh, what a booty, shaking that booty. I saw the.